เออ
ไม่เอาไม่
เออเดิน ดันมันถ้าปาติไปมันดันมันดันวิ่งไอ้มันวิ่งคนนึงมันวิ่งไปคนนึงไอ้ลบไอ้ตัวไอ้นั่นก็วิ่งโดนตีไอ้ตัว โฮริซอนที่จริงอ่ะโฮริซอนไงเขาบอกให้ยิงเว้ยเพราะว่ามันโดน nerf nerf วงเลยลงไปแล้ว ขึ้นช้ามาก
เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่นั่นแหละข้ายิงโฮลิซอนอ่ะที่เหลือคนเดียวอะอยู่ดีมันเชื่อไหมมันสไลด์อยู่แล้วมันยิงสไลด์ โดนหัวห้า
จริงๆข้าน่าน่าจะให้เอง ยิง skill Q โดนสักตัวหนึ่งเพื่อขับปาระเบิดไป จี จี แล้วเพราะมันจะเคลื่อนวิ่งไม่ได้
เจอโปรอันจะไปสู้ยังไงเขาอะ แค่สบตาเกาะก็หายแล้วอ่ะ
เออ
เอออยู่พี่เวียพี่เวียแค่เดินมาล้ม
วิ่งแบบไหลลงไปปุ๊บล้มสามนัดเฮ้ยละ
โอ้ ไร้พี่เวียกลายเป็นกลายเป็นบัตรฮาวไร้วิญญาณแล้วนะ
เออ โหด
ถ้ายิงแม่งกำลังจะ
ชีวิตฉัน
ตัวยิง แล้วก็ยิงค่าเกาะแตกข้าก็ยิงมันเกาะแตก ก็แม่นแม่นสไนป์ก็แม่นแม่นอยู่
แต่อยู่โฮลิซอนนะไม่ใช่
แต่ไม่รู้ว่าแต่แต่แต่ตอนท่านหนึ่งหนึ่งกับมันนะมันมันปกติเว้ยแต่ไม่รู้มันกดตอนตอนสไนป์หรือเปล่า
เหลือคนเดียวเป็นต้องเปิดด้วยเหรอ เหมือนที่เราดูไงไอ้เหมือนที่เราดู ตัวใช่ปะ ไม่เปิดพอเหลือคนเดียวมันไม่เปิดแล้วสักพักมันอยู่นิ่งๆเปิดใช่ไหม เออมันจะเปิดมันมันจะเปิดปิดเปิดปิดกันกัน เองอยู่
กันโดนเบน
กันใช่ครับเขาเรียกว่าการการไม่ให้คนอื่นรู้
ในเกมมันมันมันแบนเร็วอยู่แล้วเพราะเหมือนถ้าไทยแปลกปลอมมันแบนเลย มีประเทศไทยเฮ้ยมี
มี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 
น่าเลย ที่เดียวกับเราด้วย โอ้ยมันพี่เข้าไปข้างในแล้ว
ผมต้องไปหาอาวุธก่อนถ้าเข้าไม่ทัน
วู้ฮู้
เรื่องถอยนะ
ถอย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 
มาแล้วพี่มาเข้าเข้ามาบ้านผมเข้ามาบ้านผม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มีปืนผมมีปืน มันมันมันตาม
เฮ้ยมันตามมามันตามมาตามเข้ามา
แบงค์แบงค์
ลงเฮ้ยจะล้มแล้ว
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยจะบังจะบังนี่
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาใครเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ย
เอา
ล้มไปคนหนึ่ง
ปั๊มเกาะปั๊มเกาะครับ
มา
เฮ้ยมามา
ปั๊มเกาะ
มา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 
หน่อยพี่
รอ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  ข้าชนข้าชน
ไปเลยไปเลย ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อน
ได้หมด
ตายหมดสวย
ว้า สวยพี่สวย ขอเลือดหนะครับ
นี่เดี๋ยวผมเป็นผมเดี๋ยวผมเป็นโล่โล่ให้เพื่อนเองยิงข้างหลังผมบอเดี๋ยวผมต่อย
ไอ้ยังพี่เห็นว่าเอ้าไอ้แบงค์มึงยังไม่ไปอีกเหรอ <laughs> พี่อยู่บนหัวเองอะ แล้วพี่เออแบงค์ยังไม่ไปพี่ก็ลงไปงัดต่อแล้วพี่ก็วิ่งหนีเลย
เดี๋ยว
ทางพี่ยังไม่ไป
พี่ก็ว่าแบบอย่างเยอะ
มันมันมันน่ากลัวมากเลยนะ
<laughs> อย่างสุดไหน
วิธีแล้วที่ผมจัวอาวุธแล้วผมรีบรีบเลย
เฮ้ย
ผม
เออ
มันมันโดนมันโดนมันโดน skill ผมมันโดน skill ผม แล้วมัน slow สามตัวเลยอ่ะ
กูต่อยวืดสามดอก
ผมก็วิ่งเข้ามา
ดีดีที่ผมวิ่งเข้ามาก่อนในนี้แล้วหาปืนดัก
เออ
มันตายมาแล้วดีนะที่แบบว่ามันจะเอาคนยิงปืนก่อนมันชกลุมลุมคนยิงปืนก่อน
เฮ้ยมันไม่ไม่อย่าอย่าลุมไม่มีทางได้ลุมฆ่ากับไอเวียนไล่เซิร์งต่อยเลย
เออเซิร์งเสร็จแล้ววิ่งหนีอ่ะไอ้
ใช่ครับแล้วเห็นเห็นเห็นตัวตัวแก๊สตะกี้ไหมมันจะมายิงไอเบนให้ล้มก่อนมันจะยิงคนที่ปืนแล้วผมทำไงผมตัดสินใจอ่ะโล่มรุดว่าผมสไลด์เข้าไปต่อยมันเลย
เออ
<laughs> เอาดิ
จนมุมอ่ะ
เออมันจนมุมอ่ะมันจนมุมเลยอะมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ลึ่งห้าวตีนเกินอ่ะ
อย่าง เออแล้วแม่งมันไม่วิ่งเข้าไปหาปืนเพราะมันรู้ไม่มีปืนเว้ยที่แม่งวิ่งไล่งัดเราอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ที่ไหนได้ ดีที่ผมมาก่อนแล้วผมมาเอาปืนก่อนอ่ะ
เออ รอด
เออ
ต่อดิ ไอ้บัตรฮามันไล่ต่อยผมตั้งแต่หน้าประตูแล้วผมพูดเลย มันเสร็จยังไล่ต่อยผมอ่ะ
ไอ้ งับหน้ามัน พี่ก็อยู่บนหลังคาพี่ก็มองอยู่เอ้าเอ้าไอ้แบงค์อยู่ที่เดิมอีกวะ พี่ก็เลยกระโดดลงไปช่วย
ผมไม่ได้อยู่ที่เดิมพี่
เองเข้าไปในประตูกับมันอ่ะพี่เห็นอยู่ข้างในบ้านกัน
มันไอ้นี่
<laughs> ไอ้แบงค์คนเดียวไอ้แบงค์วิ่งไปดูละพี่ก็เอ้าเฮียแบงค์อยู่ข้างในวะ
ผม ผมกำลังผมกำลังจะผมเห็นมันแล้วผมกำลังจะออกมาเพราะผมคิดว่ามันไม่ไหวใช่ไหมมันบังประตูมันบังประตูผมผมออกออกไม่ได้
เออ โคตรมึนเลย
เออพอพอผมเปิดประตูใช่ไหมมันปิดประตู
<laughs> พี่เห็นแล้วพี่ก็เลยแบบวิ่งลงไปช่วยงัด
ไอ้ข้ามมีก่อนแล้วข้ามมีก่อนแล้ว ทีเบนซ์มีปืนไอ้เบนซ์มันไปหาปืนจนเจอ
เออวิ่งเลย
อย่างน้อย
ไอ้เบนซ์บอกว่า
ที่ไปถอยมาเรามาหน้าตั้งเจอปืนสวนหน้าไปมาถึงกระโดดเตะแล้วโคตรใจอ่ะ
ผมผมชอบเนี่ยไอ้เบนซ์
ดีนะ
ไอ้เบนซ์บอกว่าเอ้ยมีปืนมีปืนโอ้ผมผมจังหวะนั้นอ่ะผมผมผมวิ่งไปหาไอ้เบนซ์ไม่สนหน้าตั้งอ่ะ
เอ็นเอ็นเอโอคันจอไปเรียกไง
เออเออ พี่แม่งใจโล่งเลยเบนบอกเฮ้ยพี่เบียร์เพิ่งหาผมบ้านผมมีปืนกูวิ่งเลย
อืม วิ่งดีใครจะอยู่กับพี่
<laughs> ไอ้
ไอ้เบนซ์พูดมีปืนปุ๊บผมวิ่งเลยผมโกนโยมอ่ะเอาดิ
เนี่ยหน้าตั้งอ่ะแบบเหี้ย
วิ่งปุ๊บแล้วผมผมพูดในใจอ่ะโอ้เสร็จแน่เสร็จแน่ นัดแรกมาไอ้ไอ้ใครใครวิ่งมาตัวแรกไม่รู้ โดยเป็นยิง
ไม่รู้ว่าใครไม่วิ่งมาข้ายิงไม่ก่อนเลย
แม่งโดนลูกซองแม่งละ ยังเจ็บอ่ะ
นายนั่นไปฝั่งไอ้ฝั่งไอ้คาเว้ยมันชักแม็กเว้ยมันยิงยิงไอ้แม็กล้มจนเสร็จอ่ะแล้วมันต้องชักแม็กไงพี่
เออ
ใช่ยังไงก็ชักยิงโลดเดียวหายเลย
เรียบร้อย
เออมันต้องชักแม็กอยู่แล้วอ่ะคือมันยิงลูกซองอ่ะ
ไอ้ข้าตามหาตะปบตะไน
อ่าได้ได้
จะน้อย
โดนผมต่อยอะโดนผมแบบสไลด์สไลด์แบบคัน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 โผต่อยอ่ะ
คัน
มีคน ถอยถอยถอยมีคนมีคน
เอามา เอามาเอามา
ไปแบบเนียนๆ
กำลังเปิดของอยู่เลย
มันจะมาทางนี้เหรอ
เออลองไป
โอเค รับไหมรับไหม
เอารับดิรับดิได้เลย
รับรับตรงเนี้ยรับเอ้ยไปอยู่ตรงประตูใหญ่คนนึงอ่ะ
ครับ
ใครก็ได้ใครก็ได้
เดี๋ยวพี่รอสแกน
พี่เบียร์เอ้ยมามามาตรงประตูใหญ่ตรงประตูใหญ่
เอาลบจะลงคนนึงเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเข้ามาหน่อย
อุ้ยโอ้ยข้าล้มจะล้มสองตัวเลยจะล้มสองตัวเลย อีกอีกตัวนึงจะล้มอีกตัวนึงจะล้ม
โอ้ยระเบิด
ล้ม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 ตรงนี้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 ปั๊มเกาะปั๊มเกาะปั๊มเกาะอยู่ปั๊มเกาะได้ได้เป็นเอามาเอามาเอามา
โอ้ยแล้วปืนหมดพอดี
ได้ได้ลุมลุมสวยตายหมด เฮ้ยทำไมผมรอดตีนี่
รอติด ไอ้เหี้ยมีเกาะใหญ่
พี่เราก็ยิงปืนผมกันแล้วเนี่ย
ว้า
เฮ้ยระเบิดใครวะ
ว้า เบิดพี่ดิพี่ปามั่วไปใส่พี่แบบ
ระเบิด
เอออยากตาเลย
พี่พี่พี่เห็นเบนซ์กำลังยิงอยู่พี่ก็ปาปาแบบแม่งโดนไปเลยไอ้ทีเดียว
ล้ม ล้ม
นี่เลยนี่นี่นี่ดูจอข่าวอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็อุ้ยปังล้มเนี่ยตบอยู่เนี่ยคาอยู่เนี่ย
เออ สองตัว
ล้มเลย ใช่ครับล้ม
อย่างขำ
ตอนแรกผมอยู่ว่าเอ้ยล็อกล็อกล็อกแล้วผมผมวางประตูไว้ผมรอแบบถ้าเกิดมันมาประตูกลางใช่ไหมผมจะให้พวกพวกสองคนอะไปเปิดเปิดไฟแล้วผมก็จะไปยิงมันใช่ไหม
เออ
โอ้โคตรช็อกคือเลยไหมรู้ทั้งรู้ว่ามันยิงมันเสือกหันมาสองสามก็บอกหันมาหาผมหมดเลย ล้มดิ
<laughs> ไอ้เหี้ยอย่างเศร้า
เออผมล้มเลย
ได้แต่
ล้มไม่พักเลยผม ไม่มีเกาะเอ้ยเอ็มอ้าวลืมลืมว่าล้มล้มแล้วเกาะกลางยังไม่ได้ใช้เลย
ว่ามันมันมีเกาะใหญ่บ้างไหมไม่มีนี่หว่า
ไอ้มีผมแบ่งแบ่งตรงนั้น
มีอะไรเฮ้ยค่าเต็มแล้ว
ที่ไม่มีอะดิ ขอบคุณครับ
นี่ข้ามวิ่งไปหาแล้วข้ามเล่นเป็นเบสไงเลยล่องหน
แบบ วิวิสโอ้โหสโห
นี่ไงนะกล่องที่ข้าเปิดอยู่ค้างอยู่อะมันวิ่งรีบวิ่งใส่เดียวเลย
อย่างสุด
แม่งค่าโดนยิงโอ้โหอ่ะครับ
ไม่ผมกำลังตามหาตะโขบสไนอยู่ไง
เฮ้ยแต่แต่มันแต่
อ๋ออ๋อที่ว่าจะเข้ามาหาของอ่ะนะ
เออจะเข้ามาหาของแล้วเจอแม่งพอดี
แต่อะไรแบงค์
คือ ผมผมงงอย่างหนึ่งอ่ะ
ว่า ว่า
คือมันในนี่นะเขาเรียกว่า เกาะอะไรวะผมเป็นเกาะฟ้าหรือเกาะขาวอะ
ตอนแรก
จำไม่ได้ไงแต่ตอนแรกผมไม่รู้ผม
ขาวมั้ง น่าจะขาว
อ๋อ เออแบบอ๋อเอาอย่างนั้นก็อันนั้นก็น่าล้มอยู่แหละ <laughs> เกาะขาวก็น่าล้มอยู่แหละ
เออ เล่นขาว น่าจะขาวเลยถ้ามันล้มอยู่
เนี่ยข้าข้า ข้าดูได้เว้ยข้าไม่กลัวเพราะเพราะข้าเป็นเวทเวทมันวิ่งหนีได้อยู่แล้ว มันสเกลได้ไหมเวทอะ
โกเลย
ทำไมเราชอบออกนอกวงอ่ะ
อ๋อฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เราเผื่อมีปัจจัยภายนอก
ผมจะ
อย่างแบบ
ตกไหมอะ
ฟินิชอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่แล้ว
อ่า ตรงนี้
เผื่อแบบสไนไงสไนผมยังไม่มี scope เลย
เหมือนการข้าใช้สไนไม่มีสโคปเลยนะ โคตรจะจบ
เพราะว่าพี่ได้ขบสองละแต่ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่สไน
จะ
ธรรมดา
จะเล่นตายก่อน ไม่บวกสี่สี่แล้ว
ไอโอซีซีเขาบอกแปดสิบ
ไม่ค่าล้มค่าล้มค่าล้มก่อนไง
พี่บวกหมื่นหนึ่ง
เอ้ย
เล่นใหญ่ไว้ก่อน
พี่เวียพี
ไป
Predator แล้วตอนเนี้ย บวกหมื่นนี่ขึ้น Predator แล้วนะ
<laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วอีกแล้วเหี้ยโหดเกิน
ไม่ต้องเล่นแล้วผมเล่นกับพี่ไม่ได้ด้วย แรงสูงเกินเล่นไม่ได้
<laughs> กูน่าจะแบบว่าไอ้นี่แน่เลย
ใช่แม่มัน ไอ ใช่ครับตอนแรกเหมือนฝนจะตกหนักนะ
เฮ้ยสามหนึ่ง
ว่าพี่ได้ปืนแนวพี่ใช้ปืนสั้นมาโดยตลอด
นี่กระสุน
เฮ้ยเฮ้ยสามหนึ่งกระบอกหนึ่งอ้าว
พี่ได้ละ
เฮ้ย
ไอ้ลูกกระสุนเหลือเฟือหยิบได้นะครับ
อย่าบอกว่าพวกเองเคปกับปืนอะไรกันเนี่ย
สามสิบหนึ่งตอนแรกพี่ใช้ปืนสั้นเว้ยที่ช่วยมึงอ่ะกูใช้ปืนสั้นช่วยมึง
อัลเทเตอร์ ใช้อัลเทเนเตอร์ช่วย
อ๋อ
ใช้ปืนใช้ปืนสั้นกลอ่ะไอ้สีส้มๆอ่ะเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ
เฮ้ยแต่ อัลเทเนเตอร์แมนอยู่ฝั่งมันหลบ
อาร์ตบัตเตอร์อะไรสักอย่าง
ฝั่งมันจุกจุกจุกไม่โหด
เฮ้ยฝั่งมันจริงๆเลยมือใหม่จัดจัด
เออฝั่งมันมือใหม่
เหมือนเมื่อวันที่เราดูคาบสุดท้ายอ่ะคาบสุดท้ายวะเหมือนกูเรียน ว่าที่ที่
พูดแล้วก็หาไม่หาย
อ่า
เออที่มือใหม่ทั้งแบบทั้งกวนสี่ห้าทีมรวม
เออเยอะ
อย่างมัน
ไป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 
กูก็เชียร์ไปเถอะ
ข้าจะไป ข้าจะเดินทางไปครับตกกบไหน
ฮาสุดก็แบบบัตรฮาวแม่งนั่งมองแล้วแบบต่างคนต่างมองแล้วไม่
น่าจะมีมั้ง
เออ
ยิงกัน <laughs> เฮีย
เออไม่ยิง
โคตรขับ ห้าสิบเองอะที่เก็บมาให้
มันมือใหม่ไงมันเป็นเรื่องธรรมดา
เออเห็นภาพตัวเองแบบเล่นเลย รู้สึกเลย
เมื่อก่อนพี่เป็นแบบนี้แต่ทีนี้ไม่ได้เป็นแล้วไงแรกๆมันจะเป็นนะมันเป็นอย่างนี้ทุกคน
<laughs>
โดยเฉพาะสำหรับแบบพี่เวียที่ไม่เคยเล่นเกมแนวยิงปืนอ่ะมันก็เป็นอยู่แล้ว
เออ ที่อย่างเอา
สักพักมันเดี๋ยวสักพักมันเดี๋ยวมันก็ไม่เป็นแล้ว
แม่งเห็นภาพตัวเองแล้วแบบขำจัด
ผมว่า
ทำอะไรตรงนั้น มีของเหรอ
ไม่ไม่ผมผมจะไปครับกบไหน
เอามีด้วยเหรอมีระบบอะไรด้วย
มีมันมีมันมีเครื่อง
ใช่อะไรกันเนี่ย
เครื่องมันค้าได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ต้องดู
ที่นี่ของเยอะอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยตะโขบตะโขบ
โอ้ยขอบคุณอาริกาโต
เออ
อาอาเพน
เออ
อย่าอย่าเศร้าเสียใจไปนะเดี๋ยวข้าให้คุณสอป่ะ
เออ
ไม่เป็นไร ไปแถวนี้ไม่เคยฟาร์มเลย
เต็มเลยไม่มีอะไร
เออของฟาร์มเต็มบ้านเลย
อืมที่เข้ามาดูแล้วแบบ
ทั้งตึกอ่ะแบบเต็มเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่มีอะไร
อ้าวเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
บันไดพี่บันได
เฮ้ย
เอาไม่เป็นไรน้องขอบคุณที่บอกน้อง
เอ้า
นักหน้าเลย
ไม่มีว่ะ
อุ้ย
ไม่มีสโคปดิ
เอาคูณสองอะ
เพื่อนแต่จริงอ่ะ
เออคูณสองไปก่อนไม่มีทางเลือกเราก็คูณสองไปก่อนมา
เออใช้ใช้ไปก่อน
ผมว่าไม่มีนะ
วงมา วู้ฮู้ มีห้าสิบเองเหรออยากได้เป่าม่วงแต่แบบห้า
นี่โต๊ะครับ
พี่มีห้าสิบอะดิ
ครับอีกครับ
มันเป่าม่วงเจ็ดห้าเนี่ย
ไม่มีผมมีผมมีอยู่ผมมีอยู่ผมมีเก้าห้าไม่ไม่ใช้อะไรแล้ว
เอาวะขอเป่าหน่อย
ของเต็มหมดแล้ว
พี่ขอเป่าหน่อย พี่อยากได้แบบ
นี่ป่ะ
ระเบิดเนี่ย โอ้ โดนกู
โอ้แม่งมุกใกล้ๆเอง ไอ้คูณสองอยู่ไหนอะ จะบอกว่าจริง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อ้าวทิ้งไปแล้ว
ทิ้งที่นู่นเลยนะ
เฮ้ย
ๆนะครับ
มึงที่ไหนวะรู้สึกเลย
นี่อยู่ข้างบนอ่ะทำให้ละ เพื่อมันเพื่อมันหยิบได้ใช่ปะ
ได้ได้
ลืมว่าถ้าเกิดเปลี่ยนสไนแล้วลืมว่าสไน เข้าไปเอาให้
เดี๋ยวตี เอ้าเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ระเบิดน้อยหนาโคตรรุนแรง
แล้วนะ
บุ้มเลย
อ่ะแล้ว จะกระเด็น
ร้อน ให้ล้าง เราแม่งโคตรขอบวงเลย
สโคปอยู่ไหน
เนี่ยไปเอามาให้แล้ว
อยู่ไหนอะ
มันวิ่งไปเอามาเนี่ย กำลังกลับ
รับแล้ว
อ้าวเอา scope ให้ลืมลืม scope snipe อ๋อลืม เก็บไม่ได้เว้ยมันเก็บ scope ได้แค่เดียว
แล้วเอาไงเอามา
มาแล้วเอามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ไป ไป เดี๋ยวพี่พี่ต้องยิงตอนมันเป็นสีทอง
เอ้าพี่ยิงแล้วมันก็เปลี่ยนสีอ่ะ
ไปใช้แล้ว พี่ต้องยิงเป็นจังหวะยิงเป็นจังหวะ
ต้อง ทองเลยเนี่ยมันจะได้กากถ้าทองบางทีมันได้กระเป๋าทองได้นู่นได้นี่เลยนะ
อ๋อ
แต่ถ้าของแน่เนี้ยมันได้เลยของกาก ยิงไปไม่คุ้ม มันเปลี่ยนสีได้พี่ต้องยิงแล้วพี่พี่เวียต้องยิงหุ่นยนต์ที่มัน
ยิงแล้วก็ต้องรอ
ไม่ต้อง
รอไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่ต้องรอยิงนัดเดียว รอพี่ต้องรอให้มันเปลี่ยนสีเปลี่ยนทองแล้วพี่ยิงหุ่นยนต์ยิงหุ่นยนต์แค่นัดเดียวมันก็ปล่อยเลย
เอ้ยวงบีบวงบีบวงบีบ
จริงเหรอ เมื่อกี้พี่ยิงตอนสีทองพอดีแต่มันไม่เห็นมันร่วงเลย
แต่พี่ยิงลูกกลมๆพี่ไม่ได้ยิงโดนหุ่นยนต์มันไง
อ๋อต้องยิงข้างบนเหรอ
ใช่ต้องยิงหุ่นยนต์มันจะมีหุ่น
ใช่ครับ
อ้าวพี่ก็นึกว่ายิงลูกมันกลม
ยนต์ที่ที่ ยิงลูกกลมมันก็ไม่เข้ามันไม่ no damage
เอาวะความรู้ใหม่ว่ะ
ยิงเครื่องมันครับ
เฮ้ยวงแรงอ้าว
เฮ้ยวงบีบ
วงแรงมาก
แรง
แรงนะ
ไม่นะไม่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  เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะลูก เฮ้ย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 ตายกูตายแน่แน่ตายแน่แน่
ไม่มีคน
ไปตายละ
ไม่มีคนนะมีคน
หน้ามีคนอ่ะบินมาบินมาเอ้ยเหลือสามตี้เหลือสามตี้รอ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 
พี่อยู่ใต้บันไดเอง รู้ใช่ไหม
พี่ขึ้นมาได้ไหมเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
ได้ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แป๊บนึงเราพาขึ้น
เฮ้ยมี airdrop ด้วยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วมันเอาไอ้ดอกอยู่
เออ
พี่เอา airdrop สองคน
พี่รอรออยู่ข้างล่างพี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบวกกันแล้วมันบวกกันแล้ว ล้มหนึ่ง
เฮ้ย ทนายทนาย วู้ทอง
พี่พี่พี่มันบอกแล้ว
พี่จะขึ้นยังไงอ่ะอ๋อเจอแล้ว
อ่ะแล้วผมพาพาขึ้นมาพี่ ผมส่งมาพี่อยู่ข้างล่างไว้อยู่ข้างล่างไว้
ล้ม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 หนึ่งนะ
ข้างล่าง กระโดดขึ้นมาเลยพี่
ใช่ครับ
บินไหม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 
พี่นี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ บินจะบินก็บินดิ
มันล้ม มาบินจะบินละจะบินจะบินบินบินละบินละบินละมามามา
วางวางไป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 
ไปไหนไปไหน เข้าวงก่อนปะ
ตรงแท่นกลมแท่น ไม่ไม่ต้องอ่า นี่
สามทีมเหรอ
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยใต้เรา ใต้เราใต้เรา ใต้เรา ตรงนู้นหนึ่งแล้วก็ใต้เราหนึ่ง
เฮ้ยมันมันบวกมันบวกข้างในมัน ใช่เหรอตั้งเรามีเหรอ
ใช่เนี่ยมันมีมันมีเขียวๆตรงนี้มันมีเขียวๆตรงนี้กับตรงนู้น
มีคนละตี้เหรอมันบวกกันอยู่ ไปไปไปชนมันไหม ไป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 มันยิงอยู่มันยิงอยู่
ล้มแล้ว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 
ล้ม ขึ้นขึ้นข้างบนเลยปะปีนปีนขึ้นข้างบนเลยปะ
เออ ได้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 น่าจะได้ ได้ค่ะขึ้นวิ่งเอ้ยได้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 แท่นปีนตรงนี้นะพี่ปีนตรงนี้ได้พี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
ครับผม ครับผม
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
มาครับมาครับมาครับมามามา
ขวาไม่วิ่งเจ็บเจ็บซ้ายซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งเจ็บ ถอยถอยไปถอยถอยมาถอยมาถอยถอย
เอาแล้วประตูข้างบน
พี่พี่
เฮ้ยผีผีผีโพโต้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 ตรงตรงผมตรงผมได้ได้เอาโพโต้กับมันมันเอาเอาเอาให้มัน มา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 โพโต้โพโต้โพโต้
เดี๋ยว หมด
นะครับ ถ้าจะเอาเกาะถ้าจะเอาเกาะมัน
ฮิวก่อนพี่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 ฮิวพี่พี่ฮิวฮิวก่อนเกาะพี่ไม่ไม่ไม่พอนะ
ข้างในมีเกาะข้างในมีเกาะอยู่อ่ะเอาได้ปะเอาเกาะมันปะ
ฉีกเลย
มีคนให้
เกาะม่วงพี่
งัดกันมางัดกัน
ถอยไปถอยถอยถอยไปถอย
ขโมยขโมยมัน เจ็บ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 
เอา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  โอ้ my god แป๊บนึงแป๊บนึง
ข้างบนสุดข้างบนสุด เอ้ยมัน ลง
นะ
เฮ้ยไปช่ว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 ยเดี๋ยวข้ามสองข้ามสอง มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง รอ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 อย่าเจ็บ
สองสองสอง
เข้าวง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 ต้องเข้าวง
แปดแปดวิแปดวิ แปดแปดแปดวิ
พี่
เราเหลือสองทีมเหลือสองทีม
เอาวงเอาวงก่อนพี่
เข้าวงเข้าวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เดี๋ยวไอ้แม็กขึ้นตอนนี้
วงอยู่ไหนวะ
ไม่ยิงเจ็บจังวะ เจ็บนะ พี่ช่วยแบงค์อะพี่ช่วยแบงค์อะ
ครับครับผม ยิงไปมา
พี่ต่อ
รอรอมันต้องเข้าวงมันต้องเข้าวง
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ลงล่างลงล่าง
ชาร์จชาร์จชาร์จ สี่วิสาม
เอาเปิดไหม
สอง หนึ่ง
ปุ๊บปุ๊บ
วู้ฮู
ชนะ
้ ความเป็นทีมนี้ เย้
นี่ขอบคุณนะที่พาผมแชมป์
เย้เย้ สแกนพี่ก็มีประโยชน์นี่อ่ะ ครั้งแรกเลย
เฮ้ยพอ ผมผมพูดมันมันมันอ่ามันคนละตี้ไปอีกตี้หนึ่งมันคนละหลบ
เฮ้ยดีนะที่ผมมีอาร์สตาร์สามอันแล้วผมปาหมดหน้าตักเลย
เอาเรื่องนะครับนี่อ่ะ
มาหมดหน้าตัก
เออแล้วผมบอกมันไอ้ก่อนแตก
เฮ้ยเวียสามสามคิวเลยว่า
ถ้าห้าคิวสี่แอ็กซิสหกน็อก
พี่น่าจะไปขโมยใครมาสักคนแหละ
เฮ้ย
<laughs>
ตอนนี้สี่โมงแล้วนะ
เฮ้ย
ได้เวลาที่ต้องเราต้องไปเบาบาง
จะไปไหนนะ
แรงไงมันมัน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ผมได้ค่าบวกสองร้อยห้าสิบแปดแต้ม
อุ้ยแรงอัพแล้วว่า My God ดื้อ
ไปเหรอ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้แหละเราเราก็ไปเล่นชิวๆ
อ๋อ
ขึ้นอย่าขึ้นเยอะอย่าขึ้นเยอะเวลา เออเองรู้คัด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออรู้คติว่าอย่าขึ้นเยอะอย่าขึ้นเยอะเดี๋ยวมันโหดไปเดี๋ยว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 ได้แชมป์ละ
ถึงโหดไป
วันนี้แบบโต จะไป
วันนี้ได้แชมป์ก็รู้สึกดีขึ้น
เออ
จะไปโตเท่าไหร่วันนี้
ไม่เอาอ่ะเจอกัน พี่พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ